สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ zenless Zone Zero นะ วันนี้มาดูวิธีการเดิน map เกมนี้กันให้ดู gameplay คร่าวๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วิธีการเดิน map อ่ะมันจะต้องเดินผ่านไอตัวเขาเรียกว่า Hollow Drive ตัวนี้นะครับทุกคนครับ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะมีอยู่ 3 แบบคืออันหนึ่งคือเป็นของ quest นะครับ ของ quest ก็เป็น World Quest เป็นอะไรมันจะอยู่ในนี้หมดนะครับ เป็น map ที่เป็น World Quest อะไรก็จะอยู่ในนี้หมด อันที่ 2 คือเป็น map Explorer นะครับ อันนี้จะเป็นการเดินแบบเดินตารางอย่างเดียวนะครับเป็นเดินตารางอย่างเดียว ส่วนนี้จะเป็นการเดินแบบตีมอนนะครับก็จะเป็นเขาจะใช้คำว่าต่อสู้ combat นะครับ สังเกตวิธีการดูแต่ละ map นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็จะบอกว่ามีหีบอยู่เห็นไหมเวลาเราคลิกที่ map นะครับ map ไหนที่เรายังเก็บของไม่หมด มันก็จะขึ้นมาว่ายังมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับอย่างนี้นี่บอกเลยว่าเนี่ยยังเหลือกล่องอีก3ใบนะครับเวลาเราเข้าไปเราต้องไปมองหาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นผ่านไปแล้วเราก็สามารถเข้าไปแล้วก็ไปเก็บได้นะครับ ลักษณะ map มันก็จะเป็น map แบบต่อสู้แบบนี้นะครับทุกคนเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมี monster มีอะไรด้วยนะครับ เราก็ต้องแก้ puzzle แล้วก็เดินไปแล้วตีไปเป็น map แบบเขาเรียกว่า map แบบ3มิติโอเค พี่เห็นละ ช่องแรกนะครับ เนี่ยทุกคนต้องตาดีๆด้วย ตรงนี้น่าจะเข้าได้เห็นไหม เห็นไหมมันก็จะมีกล่องซ่อนอยู่ เนี่ยพี่ยังเหลืออีก3กล่องพี่ก็ต้องเข้ามาแล้วก็มาเก็บนะครับ ซึ่งการเข้ามาฟาร์มเก็บกล่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปจนตีถึงบอสนะทุกคนนะขอแค่เก็บเงี้ยพี่ก็ได้ละ นี่นะครับทุกคนครับพอผ่านด่านมันก็จะพาเราไปตีบอสแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาเราเดินอ่ะให้มองหาของก่อนครับทุกคนครับเพราะว่าตั้งแต่ map ประมาณเลเวล25 ขึ้นมา มันชอบซ่อนของเห็นไหมพี่เห็นกล่องมันเดินอยู่ตรงนั้นครับเนี่ยเราก็ต้องเดินเข้ามาแล้วก็มาเปิดกลไกอะไรของเราเองนะ อย่ารีบเดินไปนะครับพยายามเช็คของก่อนว่าเราได้ของไปครบหรือยัง นี่นะครับพี่ก็ได้ไอ้กล่องชมพูนี่ละ โอเคเหลืออีกกล่องหนึ่งทุกคน บางทีด่านหนึ่งมันใช้เวลาผ่านนานมากพอสมควรนะแล้วถ้าเราเก็บของพลาด เราต้องเข้ามาใหม่ <laughs> มันก็กินเวลาเราไปพอสมควรนะแค่มันเดินหาของเนี่ยจริงๆแล้วกินเวลาเยอะกว่าการไปไอ้นี่อีกโอเคถึงละกล่องใบสุดท้ายกล่องใบสุดท้ายจะเป็นกล่อง hollow นะครับกล่อง hollow คืออะไรก็คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกคนมันจะมีรู hollow แล้วก็ มันจะมีไอ้ดำๆครอบอยู่ครับอันเนี้ยก็คือ ถ้าเราจะได้เราต้องผ่านตัวของ hollow ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็ต้องเข้าไปทุกคนเพื่อไปเล่นมันจะเป็นมินิเกมเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้แหละเข้าไปอ่ะแต่เราต้องไปผ่านเงื่อนไขพอเราผ่านเงื่อนไขปุ๊บมันจะกลับมาแล้วกล่องมันถึงจะเปิดได้นะครับ challenge อันนี้ก็คือให้เราตีมอนนะครับทุกคนครับโดยห้ามโดน damage ถ้าโดน damage เลยเราก็จะตายทีเดียวตายเลยนะครับทุกคนครับแต่ว่าถ้าเราสามารถ Chain combo ได้นะครับ มันก็จะโดนเราทีเดียวตายได้เหมือนกันนะครับทุกคนครับ เนี่ยเห็นไหมสังเกตนะพี่ chain combo ได้นะครับ แล้วมอนมันก็จะติด stun ง่ายด้วย ตีนิดๆหน่อยๆมันก็ติด stun แล้วครับทุกคนครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถ chain combo ได้เลยนะครับ โดน chain combo ทีเดียวมันจะตาย แต่ว่ามันก็ตีเราทีเดียวตายเหมือนกัน อันนี้ก็คือแบบ <laughs> ก็ถือว่าเป็นด่านที่เอามาฝึกแล้วกันนะ พอมันขึ้น stun ให้เรากด skill นะครับ มันจะเข้า chain combo แล้วมันจะตีทีเดียวตายได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผ่านละ ถ้าผ่านแล้วเราก็ ออกไปนะครับทุกคนครับ พอเราออกไปมันก็จะกลับมาที่ จุดเดิมของเราเมื่อกี้ครับ โดยที่กล่องมันก็จะสามารถเปิดได้แล้วนะครับ แบบนี้เนาะ นี่พี่ก็ได้กล่องครบ3ใบแล้วทุกคน ถ้าเดินไปข้างหน้าต่อมันก็จะเป็นการ ไปตีบอสแหละพี่บอกเลยว่ามันก็จะพาพี่กลับไปตีบอสนะครับ เนี่ยมันก็พากลับมาที่เดิมที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องตีบอสแล้วนะ เพราะว่าด่านนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ เราแค่มาเก็บกล่องเฉยๆแล้วก็กดออกได้เลย แบบนี้ อีกอันหนึ่งก็คือการเขาเรียกว่าการเดินตารางนะครับทุกคนครับ ก็คือเป็นเกมเหมือนเกม turn-based อะที่มันเดินไปเป็นช่องๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะทำให้มันเป็นแบบ เหมือนกับจอทีวีนะ เนี่ยเป็นแบบจอทีวีแบบนี้นะครับ เราก็เดินไปตามช่องที่เราเดินได้นะครับ ซึ่ง มันอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยทุกคน อันนี้มีคนบ่นเยอะอยู่ว่าการเดินตารางของเขามันอาจจะทำให้เราลายหูลายตาได้พอสมควรนะครับ
有你在远处帮忙，真是太好了。
ก็แต่ลักษณะ gameplay ก็จะประมาณแบบนี้แหละทุกคน ก็คือเดินไปเดินไปนะครับ แล้วบนแผนที่มันก็จะมีเหมือนปีศาจแบบนี้ ถ้าเราเดินชนมัน มันก็จะเข้าฉากต่อสู้นั่นเองทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอเข้ามาเราก็ มันก็จะกลายเป็นการเดินแบบ3มิติเหมือนเดิมทุกคน เราก็เข้าไปแล้วก็ฆ่ามอนให้หมดแค่นั้นเองนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีม่วงๆสีเหลืองๆนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือกล่องทุกคน อันเนี้ยเนี่ยนี่คือกล่องที่มันอยู่ในหมวดของการเดินตารางนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มานะครับ ในการเดินตารางในแมปเราจะต้องเก็บไอ้ลูกเหลืองๆไอ้กลมๆอันเนี้ยทุกคนให้ครบ3อันนะครับทุกคนครับ พยายามเก็บให้ครบด้วยนะครับ แล้วมันก็จะได้ของรางวัลได้อะไรเป็นพิเศษนะ ถ้าไม่ครบก็สามารถกลับเข้ามาในแมปนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เก็บเข้ามาเพื่อเก็บไอ้กลมๆนี้แค่นั้นก็พอนะ ส่วนที่เป็นเหรียญสีเหลืองๆอันนี้นี่คือตังนะครับ เป็นตังที่สามารถเอาใช้ในแมปตารางนี้ได้เท่านั้นนะครับ เอาไว้ซื้อ buff ซื้ออะไร หรือบางทีก็เอาไว้ไขประตูนะครับ มันจะมีประตูที่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็เปิดแล้วก็เดินไปต่ออะไรอย่างเงี้ย ลักษณะก็จะประมาณแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอตังค์ก็เก็บด้วยนะครับ ส่วนกล่องสีเหลืองนี้เป็นกล่องทองนะทุกคนนะ แล้วก็ที่เป็นรูปกระต่ายนอนหลับสีเขียวๆนะครับ อันนั้นคือเป็นตัวฮิวนะครับอย่าลืมเก็บไอ้เม็ดเหลืองๆนะครับ บางด่านพอไปเก็บปุ๊บหรือว่าเราเดินไปผิดทางอ่ะมันจะกลับไม่ได้ไหมทุกคนจอทีวีมันหายมันจะเดินย้อนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดอ่ะก็เล่นให้จบไปก่อนแล้วค่อยเล่นใหม่อีกรอบนึงเพื่อเดินเข้ามาแล้วก็มาเก็บก็ได้นะครับ หรือใครจะเล่นใหม่ทั้งหมดก็ได้นะ ถ้าขยันนะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นชัดว่ามันเฝ้าไอ้สีเหลืองอยู่ทุกคนยังไงเราก็ต้องเข้าไปตีนะครับไม่งั้นเราจะเก็บสีเหลืองไม่ได้นะครับ หรือไม่ก็ตังที่เราเก็บมาเห็นไหมทุกคนเนี่ยไอ้ตังที่เราเก็บมามันจะได้ใช้แล้วครับทุกคนครับ เนี่ยเราจ่ายตังให้มันเราก็สามารถเข้าไปเก็บเหลืองๆได้โดยที่ไม่ต้องตีก็ได้เห็นไหม ส่วนถ้าเป็น monster แล้วมี unlock แบบนี้นะครับอันเนี้ยคือบังคับว่าเราต้องตีตัวนี้ทุกคนเพื่อให้มันปลดล็อก2ช่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเฝ้าของทุกคนให้ตีไปเลยนะครับตัวที่มันมี unlock อ่ะ พอเรากำจัดมันเสร็จเห็นไหมทุกคนตรงนี้ก็จะถูกปลดล็อกแล้วมันจะชอบมีซ่อนกล่องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวเนี้ยพยายามกำจัดเสร็จแล้วทุกคนสังเกตทุกคนถ้าเราไปตรงเนี้ยมันจะพุ่งมาตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราดูนะครับเวลาเราเดินผ่านอ่ะมันจะมีเขาเลือกว่าเหมือนสายไฟนะครับเหมือนสายไฟพันเกลียวอยู่สังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะมีข้องอตรงนี้ยังกับว่ามันจะไปตรงนี้ได้เนาะ เห็นไหม สังเกตด้วยนะบางทีมันบอกใบ้อยู่ว่ามันมีของซ่อนนะครับ ให้เราแบบกดเข้าไปด้วย เนี่ยอันนี้คือสายไฟที่มันบอกว่าไปช่องนี้มันจะไปได้3ทางอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นเวลาเราเจอข้องอเจออะไรที่แบบเหมือนมันชี้ออกไปแล้วเห็นเป็นเปล่าๆนะอย่าลืมเดินเข้าไปด้วยนะครับซึ่งเวลาเราไล่ดูใน world นะครับเราจะเห็นเลยว่าอย่างเนี้ยเห็นไหม ก็จะบอกว่ามีกล่องสีม่วง2กล่องใน quest นี้นะครับที่พี่ยังเก็บไม่ครบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเข้าไปเก็บนะถ้าพี่จะเอาของอุ้ยเนี่ยแบบนี้นี่ขาดกล่องทองเลยเนี่ยขาดได้ไงครับทุกคนครับ ไม่ได้เด็ดขาดบางทีมันก็มีแบบซ่อนของเหมือนกันนะทุกคนนะเนี่ยดูดิเดินเลาะไปได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เราต้องพยายามดูด้วยเนี่ยบางทีมันเป็นช่องว่างๆอ่ะพอเราเดินไปแล้วมันจะมีงอกออกมานะครับเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางลับนะในบางด่านนะครับอันนี้เป็นประตูวาล์วนะครับที่ต้องใช้เงินในการเปิดนะทุกคนนะพอเปิดปุ๊บมันก็จะเข้าได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปรับฮิวได้แบบนี้ เนี่ยทุกคนดูด่านนี้นะเนี่ยมันมีทางไปด้านข้างเนี่ยเห็นไหม unstable ก็คือมันปิดช่องไว้ไม่ให้เรารู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามไปเหยียบมัน ไปเช็คด้วยเห็นไหมเนี่ยแล้วมันก็จะซ่อนกล่องไปข้างในแบบนี้ครับเนี่ยอันนี้พี่ได้กล่องครบละ2กล่องกล่องม่วงพี่ก็ออกมาเลยทุกคนเราได้กล่องแล้วนะครับ เนี่ยพอพี่ออกมาเห็นไหมพี่มาคลิกดูเห็นไหมครับแมปที่พี่เข้าไปเมื่อกี้ก็จะไม่มีกล่องเหลือตรงด้านล่างละทุกคนก็จะเหลือกล่องทองกล่องนี้เนาะ บางทีมันก็จะมีพื้นที่เป็นสีม่วงสีแดงนะครับแบบนี้นะเข้าไปแล้วมันชอบขึ้น เขาเรียกว่าเห็นไหมมันมีค่าหลอดข้างล่างตอนนี้มันขึ้นมาเป็น30นะครับ มันเหมือนเป็นความเครียดความกดดันอะไรของมันสักอย่างทุกคนพอมันเยอะๆเดี๋ยวมันจะเจอ debuff ด้วยนะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับทุกคน เวลาเราเดินเราก็พยายามเลี่ยงได้เราก็จะเลี่ยงนะครับ เนี่ยตัวอย่างนะครับ ถ้าพี่เก็บมันจนเกิน100%เห็นไหมเราจะได้รับ debuff เพิ่มขึ้นมาครับเนี่ย stun damage ของศัตรูลดลงอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม คือแต่มันก็จำเป็นต้องเก็บนะครับ ถ้าเราจะมาเอาไอ้กล่องทองอะนะ อ่ะการเดิน map ของเกมนี้ก็จะมีหลักๆอยู่2อย่างนี่แหละครับทุกคนครับ 1 คือเข้าไป map 3D เพื่อต่อสู้กับมอนนะแล้วก็บู๊นะครับ แล้วก็ 2 คือการเข้าไปนะครับ เพื่อเดินเขาเรียกว่า ตารางนะครับเป็นเดินตารางแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีบู๊บ้างอะไรบ้างเหมือนกันนะหรือว่าบาง map ในฝั่งของ Explorer เนี่ยจะเป็นมินิเกมทั้งหมดเลยนะครับเข้าไปแล้วก็เดินตารางยึกยักยึกยักยึกยักเนี่ย <laughs> ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ gameplay เกมนี้นะส่วนเนื้อเรื่องก็ ปนๆกันไปนั่นแหละนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ